สวัสดีค่ะ
แอนหลบหลบหลบ โอ๊ยแดดจะ
บางทีก็ลืมทากันแดด
หิวข้าวอ่ะ
เอาให้น้องมา
อ๋อ หิวเปล่า
พี่นันมีแบรนด์
มีนะ
แบรนด์คนละขวด
พี่เป็นแบรนด์ไม่เป็น
คนละกลม
เอากลม
มัวแต่ดูแบทแมนคือแบบบูธเวนแบบหล่อมาก
พี่ก็มัวแต่ดู
อะไร
มาม่ากินทั้งวัน กินแต่เช้า
อิ่มยัง
ปกติไม่อ่านเลย ตาดีจริงๆอิ่มมาก อิ่มอยากอ้วก
ดูชุดเข้ากันมาก
เออเอออ่าเอออ่าเดี๋ยว
กูสูงกว่าไม่
ขยงขยง
ให้เองให้เอง